สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC เห็นนั่นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจัดงานวันแต่งค่ะทุกคน จัดงานวันแต่งที่ชายหาดค่ะ FC แล้วก็เป็นที่ที่พี่หากุ้งค่ะ FC แล้วพี่จะหากุ้งได้ไหมคะเนี่ย โดนยึดพื้นที่ค่ะทุกคนวันนี้ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย อุตส่าห์ตั้งใจจะมาหากุ้งแท้ๆ ดันหากุ้งไม่ได้ซะแล้ว FC เพราะว่าเขามาทำความสะอาด กำจัดสาหร่ายทะเลออกจากพื้น พื้นซีเมนต์ตรงนี้เนาะทุกคน ที่พี่หากุ้งนะคะทุกคน เขาจัดทำความสะอาดแล้วก็ประดับดอกไม้ตรงที่เขาตั้งไอ้นั่นนะคะ ที่เขาจะให้เจ้าสาวและก็เจ้าบ่าวอยู่เนาะทุกคน เลยทำให้พี่มาหากุ้งไม่ได้ค่ะทุกคน พี่ก็มาหาได้หน่อยหนึ่งนะคะ ทีนี้เขาก็ขอค่ะ เพราะว่าเขาจะต้องจัดดอกไม้หรือจัดอะไรให้มันเป็นที่เป็นระเบียบก่อนที่แขกจะมาค่ะทุกคน พี่ก็เลยโอเคเสียสละให้เขาน่ะจัดงานวันแต่งไปค่ะทุกคน แล้วพี่ก็ถอยค่ะไปหากุ้งที่อื่นค่ะ FC แต่ก็หากุ้งก็ไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ FC แต่พี่ก็ไม่เสียใจหรอกนะ ขอให้เขามีความสุขนะคะ ในงานแต่งงานของเขาในวันนี้นะคะ ท่ามกลางที่ทะเลแล้วก็สาหร่ายเหม็นๆ เนาะทุกคน แต่ฉีดน้ำหอมแค่ไหนก็จะสู้สาหร่ายเหม็นเน่าไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่ากลิ่นตลบอบอวนไปทั่วค่ะ FC ก็ขอให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่ด้วยกันยั่งยืนนะคะ แล้วก็มีลูกเต็มบ้านเต็มเมืองนะคะ เดนมาร์กจะได้ไม่ขาดประชากรเนาะทุกคนเนาะ คนเดินผ่านพี่ก็เลยต้องยกกล้องขึ้นสูงหน่อยค่ะ FC นี่เดี๋ยวพี่จะซูมให้ดูนะคะ เอาพี่ซูมแล้วนี่หว่า นี่ค่ะ ก็อยู่ไม่ห่างจากพี่หรอก ก็ประมาณสัก 100 เมตรค่ะทุกคน ตรงนี้เนาะ ตรงที่พี่ยืนเนาะทุกคน ก็ให้เขาจัดงานวันเกิดไป เอ้ย งานแต่งงานไปนะคะ FC นี่ค่ะ พี่ก็เลยเสียสละให้เขา แล้วก็ไม่ได้มาหากุ้งตรงที่หมานๆ ตรงนี้เนาะ พี่ก็ไม่ได้หาตรงนี้นะคะ แต่รู้สึกโอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะ พี่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศเขาแต่งงานกันตรงที่พี่หากุ้งค่ะทุกคน เลยต้องเสียสละให้เขาจัดงานเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย